นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลโฆษกกระทรวงมหาดไทยนะคะเปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้กำชับจังหวัดที่เกิดอุทกภัยแล้วก็มีดินโคลนทับถมบ้านเรือนประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนั้นๆนะคะให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนรับเงินช่วยเหลือค่าล้างโคลนค่ะบ้านละ หนึ่งหมื่น บาทในขั้นตอนต่างๆตั้งแต่การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงสิทธิของตัวเองในการยื่นคำขอการลงพื้นที่สำรวจแล้วก็ประชุมเพื่อพิจารณาอนุมัติให้เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะสำหรับหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะคะจะจ่ายเงินช่วยเหลือใช้จ่ายค่าล้างทำความสะอาดดินโคลนซากวัสดุต่างๆบริเวณที่อยู่อาศัยซึ่งผู้ประสบภัยค่ะเป็นเจ้าของเนี่ยจะได้หลังละ หนึ่งหมื่น บาทตามความจำเป็นแล้วก็ความเหมาะสมแต่ว่าจะไม่รวมถึงที่อยู่อาศัยที่เสียหายทั้งหลังนะคะหรือว่าส่วนที่ราชการหรือส่วนอื่นๆเนี่ยดำเนินการให้ความช่วยเหลือในการทำความสะอาดเรียบร้อยจนผู้ประสบภัยเนี่ยสามารถเข้าไปดำรงชีวิตได้ตามปกติแล้วค่ะ ส่วนกรณีที่มีหน่วยงานเข้าช่วยเหลือทำความสะอาดในบางส่วนนะคะแต่ว่าเจ้าของที่อยู่อาศัยเนี่ยยังต้องจ้างแรงงานซื้อเครื่องมือเข้าทำความสะอาดเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าพักอาศัยนั้นนะคะจะพิจารณาเป็นรายกรณีไปค่ะโดยมีคณะกรรมการที่รับผิดชอบเนี่ยไปลงพื้นที่สำรวจจริงด้วย